โอเคนะครับอ่าพร้อมนะครับกล้อง speed ทุกทุกสื่อนะครับ พี่ท็อปจะเงียบเสียงจากไมค์หลักแล้วนะฮะโอเคครับห้าสี่สามสอง speed ครับ
บอสโจครับบอสโจครับวันนี้มาร่วมงานบวงสรวงรู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้สึกดีใจครับ
โต๊ะจีนให้หลวงพ่ออีกหนึ่งชุดนะครับตอนนี้
อ่าท่านปัดก่อนกรุณาอย่าใช้เสียงครับตอนนี้ห้ามพูดเสียงออกลำโพงนะครับเพราะว่าเสียงมันเข้าไมค์สื่อทั้งหมดครับขอเงียบก่อนครับ ขอใหม่อีกทีนะครับเทคสองครับห้าสี่สามสองครับกล้องไปครับทุกช่องครับ
บอสโจครับวันนี้รู้สึกยังไง มาร่วมงานบวงสรวงครับ
เบาๆครับเบาๆครับเบา ดีใจครับแล้วก็ตื้นตันใจครับแล้วก็ ขอขอบคุณไปยังผู้มีเกียรติทั้ง เจ้าของค่ายเพลง ทุกค่ายแล้วก็ ศิลปินทุกคนที่มาร่วม กับงานบวงสรวง เรื่อง แล้วก็ยูทูบเบอร์ คน ที่ที่มาวันนี้เยอะแล้วก็ไม่ได้มาอีกติดงานอีกเยอะนะครับวันนี้ดีใจครับ
คาดหวังกับภาพยนตร์เรื่องนี้มากน้อยขนาดไหนครับ
ผมได้ทำในสิ่งที่ผม ครั้งหนึ่งเคยคิดไว้ว่า อยากสร้าง อย่างเป็นจริงครับ ถามว่าคาดหวังอะไรมากครับทุกการทำทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้องมีการคาดหวังนะครับแต่ว่าจะสำเร็จหรือไม่ก็ นะครับผมก็ เราแฟนๆนะครับที่ร่วมสนับสนุนกับ ศิลปะวัฒนธรรมอีสานบ้านเฮาที่ผมนะครับมีเจตนาที่จะ เผยแพร่หรือว่าตีแผ่นั่นก็คือศิลปะวัฒนธรรมอีสานหรือว่าหมอลำครับแล้วก็ไม่จำกัดเฉพาะหมอลำเป็นศิลปินนะครับทั่วไปของภาคอีสานเราครับ ทุกแผนกทุกสาขานะครับก่อนที่ทำการแสดงก็ย่อมมีครูมีบามีอาจารย์
คำว่าคายอ้อ ภาษาภาคภาคกลางยังไม่เข้าใจคำว่าคายอ้ออธิบาย ได้ไหม
คำว่าคายอ้อนะครับในบทนิยามนี้นะครับก็คือ ครูบาอาจารย์นะครับ หรือ สิ่งของเซ่นไหว้เทพยดาหรือครูบาอาจารย์ที่หลายๆคนนะครับ ศิลปินศิลปะนะครับ ก่อนจะทำการแสดงก็ต้องระลึกถึงครูบาอาจารย์หรือนะครับมีคายอ้อกันแทบทุกสาขาของศิลปิน เป็นความเชื่อเป็นสิ่งที่ลี้ลับเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นเป็นสิ่งที่ศรัทธาของศิลปิน
เป็นความเชื่อ
เป็นความเชื่อของเราเหล่าศิลปิน
อ๋อ
ยกตัวอย่างเช่นภาคกลางก็จะเป็นพ่อแก่แบบนี้ครับของอีสานเท่ากับเป็นว่าพ่ออ้อ
อีกประเด็นหนึงครับบอสโจครับ อ่าเวลาน้องร้องเพลงอยู่หน้าเวที อ่าแล้วมีดราม่าเกิดขึ้นบอสโจมีวิธีรับมือ ยังไงครับ
อันนี้เกี่ยวกับ
อ่าเวลาน้องขึ้นขึ้นเวทีร้องเพลงหน้าเวที
น้องอุ๋งอิ๋งใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับ
อ่าบอสโจแล้วจังหวะนั้นมันมีดราม่าขึ้นมาบอสโจ มีวิธีรับมือยังไง
ก็ลงมาบอกครับว่าสิ่งไหนที่ปล่อยคือปล่อยผ่านเราก็จะอย่าเก็บมาคิดเพราะว่ามันก็มีนานาจิตตังมีคนรักมีคนชอบมีคนไม่ชอบนะครับฉะนั้นก็คือยึดในสิ่งที่เราปฏิบัติในสิ่งที่เราทำดีเดี๋ยวสิ่งที่ดีตามมาแล้วก็สร้างสรรค์ผลงานให้เต็มที่ครับแล้วก็พัฒนาตัวเอง
น้องนิดนึงนะฮะ อ่า ภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นเป็นเรื่องแรกของน้องที่เล่นเล่นหนังนะฮะ รู้สึกตื่นเต้นไหม ตอนที่จะเป็นนางเอกของเรื่อง คิดว่า เราเราเรามั่นใจประมาณสักกี่เปอร์เซ็นต์ในการเล่นภาพยนตร์เรื่องนี้ คุณพ่อให้คุณคุณพ่อคุณพ่อโจให้ให้อะไร ความรู้อะไรเกี่ยวกับเราบ้างในการ อ่าอยู่หน้ากล้อง
แม่ก็สอนว่าแบบว่าการออกมา ก็ได้คำปรึกษาจากพ่อแล้วก็ ถ่ายมา
คุณพ่อแนะนำอะไรน้องเป็นพิเศษเวลาจะเล่น
หลายสิ่งหลายอย่างครับที่ เรานะครับก็ได้ผ่าน หลายเรื่องราว คอมเมนต์ที่สร้างสรรค์บ้างคอมเมนต์ทางลบบ้างหรือที่เรียกว่าดราม่าบ้างเราก็ก้าวข้ามมาจนถึงทุกวันนี้ ต้อง นะครับ พัฒนา กำลังใจนะครับเราพยายามที่จะนะครับ เพราะเพราะว่าต้องโชว์เนาะนะครับว่าต้องโชว์ในทางที่ โอเคเราก็น้อมรับคำติชม ด้วยความเต็มใจนำมาพัฒนาอย่างต่อเนื่องครับ
บอสโจครับสอบถามหนะครับ อยากรู้ว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ครบรสไหมครับ นอกจากคำว่าลี้ลับแล้วจะมีตลกอะไรอย่างนี้ให้พวกเราดูไหมครับ
โอ้ผมว่าภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับผมจัดให้เต็มนะครับครบอรรถรสครบอรรถรสเลยนะครับเพราะว่าจะเป็นยูทูบเบอร์เพื่อนพ้องน้องพี่สายอีสานเฮาสายห้ามากหมดเลยครับแทบแทบทุกคนในภาคอีสานเลยนะครับ ห้าคือห้ามวลคือมวลโศกเศร้าคือโศกเศร้านะครับส่วนเรื่องนะครับความรักหรือ แบบตื่นเต้นน่าระทึกมีในเรื่องนี้นะครับครบอรรถรสครับ อันนี้คือพระเอกนะครับท่านพี่อ๊อฟสุรพล ผมเลือกคนนี้ก็เพราะ ได้คุยกับผู้กำกับ นะครับคือน้องตอนนี้ก็ กำลังมา ครับแล้วก็น้องเป็นหน้าที่จับตาแล้วก็มีความสามารถ ที่เรามองว่ามันเข้ากับบท เข้ากับตัวหลักๆของที่เราดำเนินเรื่องนะครับแล้วก็ร้องรำได้แล้วก็บอกอีสานได้นะครับแล้วก็น้องเป็นส่วนหนึ่งของทีมสีแดงสาวน้อยเพชรบ้านแพงน้องน่ารักมากนะครับแล้วก็น้องฝากฝังมาตั้งแต่วันแรกน้องเคารพแล้วก็นับถือศรัทธาเราด้วยเราก็ เห็นความสามารถของน้องด้วยมีความโดดเด่น มันเข้ากับบทมากก็เลยต้องเป็นเพาะให้เป็นออฟสุรพลคนนี้ครับ
แล้ว
ส่วนน้องเบลนะครับ น้องเบลนิพาดานะครับจากแกรมมี่โกลด์นะครับคนนี้ บ่ธรรมดาครับแล้วตอนนี้กำลังเล่นละครอยู่ นะครับช่องดังในตอนนี้แล้วน้องมีประสบการณ์แล้วก็ร้องรำได้ด้วย นะครับแล้วก็อายุ ที่ เป็นเรื่องราว นะครับ คร่าวๆหรือคล้ายๆกันกับอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงครับเพราะว่าผู้กำกับได้เขียนบทมาก็คือหา บุคลากรที่เป็นนางเอกอายุ คล้ายๆหรือเท่าๆกับอุ๋งอิงเพชรบ้านแพง นะครับที่ว่าเกินกันหลายครับแล้วก็มีความสามารถร้องรำได้บอกอีสานจะฉะฉานหรือออกในเมืองจากน้อยแน่แต่ว่ามีกลิ่นอายเท่านั้นเสียงเพลงเสียงรำเพราะแล้วต้องเป็นคนนี้เท่านั้นก็คือน้องเบลนิพาดา
พี่เบลครับพี่เบลครับด่างธรณีซีนร้องไห้เยอะมากอันเนี้ยเราต้องเราต้องกินบทขนาดไหน
ก็พยายามทำการบ้านให้ละเอียดที่สุดค่ะเท่าที่จะทำได้ ก็อินกับเรื่องนี้มากๆแล้วก็พยายามอ่าน dialogue ให้ได้มากที่สุดทำความเข้าใจกับบทค่ะแล้วก็มีพี่ตั้มผู้กำกับก็คอย
ที่ติดตามด้วยครับ ส่วนผู้กำกับครับผู้กำกับครับขอถามผู้กำกับนิดนึงผู้กำกับ
ครับ
ผู้กำกับ
ผู้กำกับ
อ่า พี่บอยพี่บอยครับ
บอย
พี่บอย อ่ามีคำถามถามเลยครับสิบล้านจริงไหมฮะ
เอ่อ เรื่องงบประมาณนี้ขึ้นอยู่กับ
พอพอจะเปิดเผยได้ตัวเลขไหมฮะ
อ๋อมันจะลงเอาตรงๆครับ ตั้งไว้ประมาณนั้นแหละ
อืม
แล้วขึ้นไปเลย
คาดหวังไงบ้างครับ ผู้กำกับ
ครับผม ก็หนังเรื่องนี้ จริงๆผมอยากเล่า มุมหนึ่งที่ยังยังไม่เคยตีแผ่นะอยากคุยกับ บอสโจว่าอยากเล่าเกี่ยวกับ ว่าเป็นหมอลำความเชื่อความศรัทธา ในเรื่องของคำว่าเรื่องคายอ้อ ส่วน ที่มาที่ไปของคายอ้อมันจะเป็นยังไง บอกไม่ได้ต้องต้องรอ
ต้องรอติดตามนะฮะ
ครับ
บอสครับช่วงนี้ช่วงฤดูฝนเนี่ย
เรื่องนี้ท้าทายไหมครับพี่บอย
อ่าการทัวร์คอนเสิร์ตของบอสเนี่ยมันมันมีอุปสรรคอะไรบ้าง
ตอนนี้คือช่วงหน้าฝนเราก็ต้องทำใจนิดนึงบอกกับลูกทีมเสมอว่าเราปกติหน้าฝนหมอลำส่วนมากก็คือหยุดไปแล้วแต่เราก็ยังเล่นอยู่แต่เราก็ยังแสดงช่วงหน้าฝนก็ต้องทำใจมีวันเจอฝนบ้างวันไม่เจอฝนบ้างก็ต้องทำใจเพราะว่าเราแสดงช่วงหน้าฝน ตอนนี้ก็คือ บทนะครับแล้วก็สิ่งที่เราเลือกศิลปินก็คืออาศัยว่าเพื่อนของน้องพี่นะครับแล้วก็ทีมงานสาวน้อยแพงเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพระเอกนางเอกได้ร่วมแสดงกันอยู่แล้วนะครับแล้วก็เราได้เชิญนะครับยกตัวอย่างเช่นหลายๆคนที่ไม่ได้มาอีกนะครับแต่ว่าวันนี้มีน้องนกพงศกรอ่านะครับแล้วก็น้องอาอาย ครับแล้วก็พ่อดาบสอนะครับก็มาร่วมด้วยแล้วก็พ่อเอ๊ะเต้าหยองคุณบอยคุณแอนคุณใหม่พัชรีอย่างนี้นะครับหลายคนเลยนะครับในในวงการหมอลำ ทำไมเลือกบวงสรวงวันนี้เป็นวันดีครับปู่เคาะมา ครับปู่เคาะมาว่าดูเลิกดูอย่างแล้วเป็นวันที่สิบหกพอดีครับ
ที่น้องจุดที่น้องจุดธูปเมื่อสักครู่
อ๋อ ครับ ได้ตัวเลขสองศูนย์สองครับ ครับเป็นการเสี่ยงทายครับไม่ต้องอะไรมากมายนะครับ ไม่ต้องซื้อเยอะนะครับ
ออฟมีอะไรจะพูดไหมครับออฟ ออฟ
สำหรับออฟนะครับก็เป็น คนรุ่นใหม่ที่มีใจรักในเรื่องศิลปวัฒนธรรมอีสานแล้วก็คำว่าหมอลำตรงนี้ออฟผมก็ ขอบพระคุณพ่อนะครับขอบพระคุณบอสโจที่ ให้โอกาสออฟเสมอมาตั้งแต่แข่งรายการหมอลำสาวน้อย ออฟอยู่ทีมสีแดงนะครับทีมสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ แล้วก็ครั้งนี้เป็นโอกาสครั้งใหญ่ครั้งหนึ่งที่ออฟจะมีโอกาสแสดงภาพยนตร์แบบเป็นครั้งแรกในชีวิตด้วย ก็ถือว่าเป็นโอกาสครั้งสำคัญนะครับผมออฟก็จะนำสิ่งที่เรียนมาครับผมออฟจบศิลปะการแสดงนะครับผมแต่จะนำสิ่งที่เรียนจากห้องเรียนมา เอามาให้ทุกคนนะครับผมได้ อ่าได้รับรู้กับคำว่าศิลปวัฒนธรรมอีสานของเราเนี่ยเป็นยังไงผ่านภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ
พ่อโจแนะนำอะไรออฟบ้างในการใช้ชีวิตการวางตัวการทำงานของพ่อโจ
แน่นอนแน่นอนครับว่าอ่าเหมือนที่พี่บอกไปครับว่าแนะนำการใช้ชีวิตการวางตัวแล้วก็ให้เป็นคนที่ขยันอ่อนอ่อนน้อมถ่อมตนแล้วก็ตั้งใจทำงานแล้วก็รักษาเอกลักษณ์ของตัวเองไว้ให้มากๆ
อ่า เออ อย่างมากเลย
วันนี้ที่ขาดไม่ได้นะครับผมขอบคุณไปยังเพื่อนผมนะครับเฮียเล่กับเฮียหมูหยองนะครับผู้ร่วมสร้างนะครับเฮียเล่เต็มมาพรครับผู้ร่วมสร้างด้วยกันครับกับเฮียหมูหยองครับ เป็นภาคแรกแล้วก็เป็นครั้งแรก นะครับจะขาดทุนหรือได้อะไรยังไงแบบไหนผมยังไม่ได้คิดถึงจุดนั้นสิ่งที่ผมคิดไว้ก่อนก็คือผมได้ทำสิ่งที่ผมฝันไว้สิ่งที่ผมคิดไว้นะครับสิ่งที่ผม ตั้งใจนะครับแล้วก็อยากจะทำโปรเจกต์นี้ให้สำหรับพ่อผมที่เสียชีวิตไปครับนั่นก็คือผู้ก่อตั้งวงสาวน้อยเพชรแพงพ่อสงกรานต์นามวงศากับแม่สุภาพนามวงศาครับ ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับภาพยนตร์เรื่องนี้น่าจะนะครับฉายทั่วโลกประมาณ ฉายทั่วประเทศนะครับประมาณเดือนพฤศจิกายนนะครับตามที่บอกไว้คร่าวๆฉะนั้นคือนะครับขอกำลังใจจากแฟนๆนะครับแฟนๆหมอลำแฟนๆศิลปินแฟนๆจังหวัดอีสานบ้านเฮานะครับจะได้ครับ ให้เมืองหมอลำผมว่าหนังเรื่องนี้ให้เป็นหนังเพื่อคนอีสานโดยตรงเพราะว่าวงการหมอลำแทบมาหมดยูทูบเบอร์อีสานนะครับเพื่อนหมอน้องพี่มาแทบหมด ฉะนั้นขอกำลังใจนะครับอย่าทิ้งอย่าปากันนะครับเด้อ
โอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ ปวดเชียว โอเคนะครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็ เรียบร้อยนะครับพ่อโจแล้วก็น้องอุ๋งอิ๋ง ให้สัมภาษณ์สื่อเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
ที่ต้องทานข้าวได้เลยนะ เอาใครจะจอบใครอะไรส่วนตัวอะไรได้เลยนะ เดี๋ยวทานข้าว
ครับผมก็สำหรับช่วงนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับเอ่อทางด้าน ข้าวมาบุญครองนะครับไลฟ์สไตล์เอ่อ ไลฟ์สไตล์
ฉี
ไลฟ์สไตล์ข้าวมาบุญครองนะครับ
เรียนเชิญแขกผู้มีเกียรตินะครับร่วมทานข้าวนะครับรับประทานอาหารนะครับวันนี้โต๊ะจีนนะครับ
เมสแกน ครับ เมสนะครับเครื่องใช้ไฟฟ้าเข้าใจการใช้ชีวิต
ตอนนี้โต๊ะจีนตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ
น้องเมสสวิตออนฟู้ดไทม์นะครับแค่เปิด
เรียนเชิญแขกผู้มีเกียรตินะครับวันนี้ขอบคุณไปยัง
ครอบมือสุดครับ
สื่อมวลชนนะครับ จากนะครับ สำนักใหญ่ของประเทศนะครับแล้วก็ยูทูบเบอร์ หลายๆช่อง นะครับแล้วก็ขอบคุณไปยังศิลปินทุกๆค่าย นายห้าง ทุกๆบริษัทนะครับทุกๆค่ายเพลง ผู้หลักผู้ใหญ่ทุกๆคนนะครับที่มาร่วมเป็นเกียรตินะครับ ตอนนี้กินเขาได้เลยนะครับแขกผู้มีเกียรติครับเรามีโต๊ะจีนนะครับสอนนุชเราเตรียมโต๊ะจีนไว้ให้แฟนๆวันนี้สัมภาษณ์กันได้เลยนะครับสื่ออยากจะสัมภาษณ์ใครเป็นพิเศษเรื่องอะไรก็เชิญเลยนะครับ เดี๋ยวทานข้าวเสร็จวันนี้ขอบคุณไปยังในห้างสิงห์นะครับยังไม่ได้ทักทายกันเลยเพื่อนผมอีกคนนะครับในห้างสิงห์นะครับ พร้อมศิลปินมาร่วมกันขอบคุณทุกคำแนะนำคำปรึกษานะครับหนังเรื่องนี้ได้กำเนิดขึ้นมาก็ได้รับคำแนะนำจากในห้างสิงห์นะครับ เชิญครับ ขอบคุณหลายๆเด้อ อุ๋งอิงอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงมาเลย